เนี่ยอย่างอาจารย์เบียร์เนี่ยเขาบอกโอ้ เขากินข้าวเวลาเดียว แล้วเขาสมาทานศีลแปด สมาทานศีลแปดแล้ว ปฏิบัตินั่งสมาธิ ทำยิ่งกว่าพระบางองค์เนี่ย ไม่ใช่พระบางองค์หรอกทำยิ่งกว่าพระหลายองค์หนึ่ง ที่เขาพูดมาน่ะ แล้วขนาดพระเราเนี่ยถ้าหากว่าไม่ทำในไม่ประพฤติปฏิบัติเนี่ยไม่ขัดไม่เกาไม่ละไม่ลดไม่เลิกเนี่ย อาตมาว่า มันยังไงล่ะศาสนาก็ยิ่งจะเสื่อมลงไปเรื่อยๆไม่ใช่ศาสนาไม่เสื่อมหรอกคนเนี่ยคนที่เข้ามายึด มาถือในศาสนาเนี่ย เข้ามาอาศัยผ้าเหลืองหากินเนี่ย เยอะเลยเดี๋ยวนี้มาอาศัยผ้าเหลืองหากินนี่เยอะเลยเนี่ย ทนาย จะเอากฎหมายมาทำลาย พระพุทธศาสนา แล้วหรือ เจ้างั้นเหรอ มันความเชื่อกับกฎหมายนี่มันความเชื่อ ความเชื่อแล้วแพรรี่เขาก็ออกมาพูดนะ แพรรี่เขาก็ออกมาพูดนะเขา เคารพ อาจารย์อนันตชัย ถ้าไม่เคารพนี่เขาจะไม่เรียกอาจารย์เขาบอกนี่เลย แต่ถ้าอาจารย์จะมาทำ เอากฎหมายมา บังคับความเชื่อคนเนี่ย มันก็อาจจะผิดเพี้ยนไปมั่ง มันก็จะผิดเพี้ยนไปมั่ง แต่มันก็ถ้ามันไม่เสียหายมากมาย ก็ไม่น่าจะ ก็ไม่น่าจะนะ ไม่น่าจะ ก็ ทุกคนนั่นน่ะ เกิดไม่ทันพระพุทธเจ้าทั้งนั้น เกิดไม่ทันพระพุทธเจ้าทั้งนั้น แต่พระพุทธเจ้า ท่านสอนไว้ตั้งนานแล้ว ที่นี่คนจำจดจำนำมา บอกมากล่าว มันก็อาจจะผิดนิดๆหน่อยๆแต่ถ้ามันผิดมากเหมือนกับอย่างไปดำน้ำทำ คุณใสอะไรพวกนั้นน่ะไปดำน้ำแล้วก็เมื่อนี้เนี่ยเร็วๆเนี่ย ใครก็ไม่รู้ไอ้โยม ที่อยู่ทาง เหนือทางเหนือส่งคลิปมาให้ดู รู้สึกว่าจะได้ จะได้บันทึกไว้อยู่หรือยังไงเนี่ย คลิปอ่ะ แล้วไปทำอะไรพระเอารองเท้าไป ตี สวดอิติปิโสปะกวาละหังสัมมาสัมพุทโธแล้วก็ตีเอารองเท้าตี เนี่ย โยม ที่มาอยู่ทางเหนือเนี่ย เอามาอีกแล้วเนี่ย ท่าน มหาอุเทนนี่อะไรกันแล้วนั่นเนี่ย โยมก็ส่งมาเรื่อง บางสิ่งบางอย่างมันอาจจะเพี้ยนไปบ้างมันอาจจะเพี้ยนไปบ้าง ปล่อยวาง ปล่อยจะปล่อยวาง ก็อะไรกี่โมงค่ะ พระมหาอุเทนจะปล่อยวางกี่โมง แกจะปล่อยวางอะไร ท่านจะปล่อยวางอะไรมหาอุเทน ช่วยกันช่วยกันคนละไม้คนละมือไม่ใช่ว่า ช่วยกันทำลาย บางสิ่งบางอย่างมันอาจจะผิดเพี้ยนไปบ้างอะไรเขาเรียกว่า แสวงสงวนจุดร่วม แสวงจุดต่างแต่สงวนจุดร่วมอะไรทำนองนั้นหรือไงเนี่ย แสวงจุดต่าง แต่สงวนจุดร่วมหรือสงวนจุดร่วมแสวงจุดต่าง แต่ถ้ามันถูกต้องไปหมดทุกอย่างมันก็คงจะลำบากสำหรับเราชาวพุทธทุกวันนี้มันคลอนแคลนมากทุกวันนี้มันคลอนแคลนมาก แล้วยิ่งทนายจะมาเอา กฎหมายมาใครสอนผิด ฟ้อง จับฟ้องอย่างเดียว อะไรทำนองเนี้ยไม่ได้ ไม่น่าจะได้นะ งั้นพระ ทั้งประเทศเนี่ยโดนหมดอะโดนหมดตัวอาตมาต้องโดน โดน มันอาจจะผิดเพี้ยนนิดนิดหน่อยหน่อย แต่ถ้ามันมาก ดูว่ามันมากอะนะสอนให้ดำน้ำทำสมาธิอะไรทำนองเนี้ยนั่นน่ะคือมันมากไปแล้ว มันมากไปแล้ว แล้วก็ เพ่งอสุภกรรมฐานมันก็มีอยู่ในพระไตรปิฎกมันก็มีอยู่ท่านก็บอกให้เพ่งอยู่นั่นก็มีอยู่แต่เพ่งอยู่แต่ว่า มันก็น่าจะได้ตัวเนี้ยมันก็น่าจะได้ เพราะมันเป็นการทำ กุศลให้เกิดในจิตใจ ไม่ใช่อกุศลนะทำกุศลให้เกิด ในจิตใจคือการเพื่อจะละ เพื่อจะละเพื่อจะเลิกเพื่อจะลด ไม่ใช่เพื่อจะเอา ไม่ใช่เพื่อจะเอาเหมือนอย่างเตะเตะเตะ คู่สังฆทานอ่ะ คือแค่นั้นเองนะแค่นั้นเองนะแค่ แต่ไปน้อยใจอะไรนักหนา ไม่ใช่น้อยใจหรอกคือความโลภมันบังหูบังตาคือเราเคยได้แล้วไม่ได้ คือเคยได้แล้วไม่ได้นะ นั่นก็เลยเกิดความโลภบังหูบังตา ก็เลยทำ ในสิ่งที่ไม่ใช่พระที่จะต้องทำนะไปเตะสังฆทานเขาอย่างนั้น อย่างนั้นมันก็สมควร มันก็สมควรไม่รู้ผิดถูกยังไงไม่รู้เลยถ้าไปทำถึงขนาดนั้นน่ะจัดการเลย จัดการเลย เห็นทนโทษอยู่ป่านั้นน่ะ ไปขว้างสังฆทานก็ทิ้งมุ่นมีตีนังอ่ะนะ อันนั้นมันไม่ใช่ วิสัยของพระเลยนะ มันไม่ใช่เลยมันเป็นวิสัยของโยม แสดงว่าบวชมาตั้ง40กว่าพรรษานี่ไม่ได้ละไม่ได้เลิกไม่ได้ลดไม่ได้อะไรเลยมีแต่จะเพิ่ม นะมีแต่จะเพิ่ม เพราะฉะนั้นมันต้องละต้องเลิกต้องลดมั่ง เราเป็นพระ แล้วก็ยังไม่เป็นพระด้วยนะพูดกับพูดแต่ก็ยังไม่เป็นพระอีกด้วยนะยังไม่เป็นพระเป็นแค่สมมุติสงฆ์ เป็นแค่สมมุติสงฆ์ถ้าเป็นพระมันต้องพระโสดาบัน เนี่ยตอนนี้เนี่ย อีกสักหน่อยนี่ก็ได้เห็นเนี่ยคอยดูญาติโยมคอยดูก็แล้วกันอยู่ดูก็แล้วกันไอ้ จีวรเก่าๆรองเท้าไม่ใส่ อะไร จีวรขาดขาดบาทเก่าๆรองเท้าไม่ใส่ เที่ยวเดินขอ เงินจะไปซื้อรองเท้าจะไปซื้อ จะไปซื้อบาทจะไปซื้อจีวรอะไรทำนองเนี้ยนั่นน่ะ อย่าไปให้เป็นอันขาด อย่าไปคิดสงสารเป็นอันขาด ไอ้จีวรขาดขาดบาทเก่าๆรองเท้าไม่ใส่นั่นน่ะ นั่นไอ้ตัวร้ายไอ้ตัวร้ายเลยแหละนะ ไปบ้านนี้ก็ไม่มี จะไปซื้อเองเขาจะให้เขาจะไปซื้อมาให้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้จะไปซื้อเองไม่ถูกสีไม่ถูกตามความต้องการของอาตมา น่ะไปแล้ว นั่นแหละ ให้ระวัง ให้ระวัง อย่าเด็ดขาดเลย อย่าไปศรัทธาอย่าไปเชื่อในความอย่าไปเชื่อในลักษณะที่ไม่คิดไม่พินิจพิจารณา มันใช่หรือเปล่า มันใช่หรือเปล่าดูกิริยาท่าทางดูมันจะล็อกเล็กล็อกเล็กมันจะต้องมี อะไรให้ผิดสังเกตอยู่นั่นแหละพวกนี้ นะ ต้องคุยนานๆคุยนานๆฟังคุยไปคุยมาเดี๋ยวมันก็ แป๊บออกมาจนได้ละนะแป๊บออกมาจนได้ แป๊บออกมาจนได้ เอา อย่าไป สนใจ เพราะฉะนั้นมันจะทำให้ศาสนาเราเนี่ย เสื่อม คนจะเสื่อมจากศาสนาไปเรื่อยๆที่พอไปเห็นปุ๊บ อ่ะเอาอีกแล้วพระอีกแล้วพระอีกแล้ว หัวโล้นห่มเหลืองอีกแล้ว นะ แล้วก็ข่าวแทบทุกวันเนี่ยทุกวันเนี่ยข่าวแทบทุกวันเนี่ยข่าวเรื่องพระเนี่ย แล้วนี่ถ้ายิ่งอย่างนั้นที่ ทนายเอาไปอย่างนั้นที่เป็นตามไปตามรังควานพวกนั้นที่ ทำไมจะมาตามพวกที่สอนผิดเนี่ย อย่านะเสียงบอกทั้งครูทั้ง ข่มทั้งข่มขู่เลยนะอย่าเชียวนะอย่าผิดเชียวนะผิดผมจัดการนะว่า มันใช่เหรอทนายมันใช่แล้วเหรอ มันใช่แล้วเหรอ คิดดีแล้วเหรออย่ามาตายน้ำตื้นนะ อย่ามาตายน้ำตื้นนะ เล่นกับอะไรไม่เล่นเล่นกับศาสนามันลำบากพอสมควรนะอย่านะ แพรรี่เขาก็เตือนแล้วนะแพรรี่เขาก็เตือนแล้วนะในฐานะที่เขาเป็นถึงปต9เขาเป็นถึงปท9เขาก็ ศึกษาเขาก็เรียนมามากกว่าอาตมานะอาตมาก็แค่นักธรรมเอกนะ แค่นักธรรมเอก แต่แพรรี่เขามีความรู้เขามีความสามารถและจารย์เบียร์เขาก็มีความรู้มีความสามารถเมื่อคืนนี้เขาฟังจารย์เบียร์ก็พูดเนี่ยโอ้โห เขาจะไม่ฟ้องใครเขาจะไม่ทะเลาะกับใครทั้งนั้นเขาจะไม่โกรธเขาพูดถึงขนาดนั้นก็จะไม่โกรธเพราะเขาทำสร้างสมบารมีไม่ตายเป็นตาย ตายก่อนบวช ก็เอาเขาว่างั้นหมดอ่ะ จะไม่ได้บวชแต่ตายก็ตาย ถึงขนาดนั้น คิดให้ดีพิจารณาให้ดี ถ้าคุณจะมาเล่นเรื่องนี้ แล้วเรื่องอื่นล่ะ เรื่องนี้ก็ปล่อยให้ กองทัพธรรมจริงกองทัพธรรม ก็ต้องปกป้อง พระพุทธศาสนา แต่จะปกป้องในลักษณะไหนล่ะ มันก็มีทั้งผิดและถูกนะอย่าลืมนะ หวังดีประสงค์ร้ายนะระวังหวังดีประสงค์ร้ายนะ มันจะเป็นการหวังดีประสงค์ร้ายนะ ระวัง เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนพอสมควรนะเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อน จะทำให้พระเนี่ย ไม่กล้าออกมาแต่อาตมาไม่กลัวอาตมาออกตลอดก็แล้วกัน มีคนดูก็พูดไม่มีคนดูก็พูดมีคนดูก็เทศไม่มีคนดูก็เทศ ทำมานานแล้ว แต่ก่อนนี่ เทศไปตั้งปีหนึ่งยังไม่มีคนดูสักคนหนึ่งเลย ก็ไม่ได้ว่าเลย เทศ พูด คือมีหน้าที่มีหน้าที่มีหน้าที่นะ มีหน้าที่ตรงไหน เป็นถึงพระครูสัญญาบัตรนะ เป็นถึงพระครูสัญญาบัตร ในพระครูสัญญาบัตรในการตั้งเขาบอกว่าอะไรเขาบอกว่า เนี่ย มันก็ต้องทำหน้าที่ ในนี้เขาบอกว่า ขอพระคุณจงรับ ธุระ พระพุทธศาสนาเป็นภาระสั่งสอน ช่วยระงับอธิกรณ์และอนุเคราะห์พระภิกษุสามเณรในอาราม โดยสมควร จงเจริญสุขสวัสดิ์ในพระพุทธศาสนาเถิดเนี่ย ในใบตาตั้ง มีใครอ่านบ้างไหมเป็นพระครูเนาะเคยมีพระครูเคยอ่านตรงนี้บ้างไหม ให้พระ วัดป่าประชาชุมพวงจังหวัดนครราชสีมาเป็นพระครูอมรศิลวิสุทธิ์ ขอพระคุณจงรับธุระ พระพุทธศาสนา เป็นภาระสั่งสอน ช่วยระงับอธิกรณ์ และอนุเคราะห์พระภิกษุสามเณรในอาราม โดยสมควร มีสมควรไหม สมควรที่อาตมาจะต้องออกมา เทศไหมแล้ว เมื่อเช้านี่ฉันเช้าอยู่ ในบ้าน เลขา ฝ่ายมหานิกายท่าน ก็พูดนะเดี๋ยวนี้ไม่ได้นะ พระทุกวันนี้ จะเป็นเจ้าอาวาสนี่อย่างน้อยต้องได้มาปริญญาตรี แล้วท่านพูดให้ฟังว่า เรียนปริญญาตรีทั้งหมด71ลูก ว่างั้นนะ ที่แรกนี่71ลูก เดี๋ยวนี้เหลือ11ลูกว่างั้น เหลืออยู่11ลูก เพราะอะไรเพราะ โยม เอามาวัดอีกแล้วโอ้ตายแล้ว